สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะคุยหน้ากล้องให้ฟังสักเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่ ได้อ่านมานะคะ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ในช่วงเวลาแบบเนี้ย มันน่าจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนได้บ้างสักเล็กน้อยนะคะ เรื่องนี้อ่านมาจากเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เป็น เป็นเล่มที่เราซื้อมาอ่านนะคะ น่าจะสักประมาณสองปีแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีอยู่ part หนึ่งนะคะ คือเรื่องของโจเซฟนะคะ โจเซฟเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ธรรมดาคนหนึ่งนะคะ มีพี่น้องหลายคนนะคะ อาศัยอยู่ที่เมืองคานาอันนะคะ เป็นลูกของจาคอบนะคะ เรื่องของโจเซฟเนี่ยมันเริ่มตรงที่ว่าจาคอบเนี่ยเขาจะมีภรรยาอยู่สี่คนนะคะ มีลูกทั้งหมดสิบสองคน คือรวมโจเซฟด้วยเป็นสิบสองคน โจเซฟมีความพิเศษตรงที่ว่า โจเซฟเป็นลูก ของภรรยาที่เขารักที่สุดนะคะ คือแม่เขาชื่อราเชลนะคะ ลูกที่เกิดจากราเชลเนี่ยมีโจเซฟ และก็เบนจามินนะคะ เบนจามินเป็นน้องคนเล็ก คราวนี้ถามว่าเขาเป็นคนธรรมดาไหม เหมือนมีเซนส์นะคะที่ พระเจ้าให้ประทานพรวิเศษให้แก่เขานะคะ มันมีช่วงที่เขา ได้นิมิตฝันสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเนี่ยฝันว่า เหมือนไปเก็บเกี่ยวธัญพืชด้วยกันกับพวกพี่ พวกธัญพืชเหล่านั้นนะ พวกรวงข้าวเหล่านั้นน่ะ มันก็โน้มมารวมเป็นของเขาอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือความฝันแรก ความฝันที่สองเนี่ยเป็นความฝันที่ เรียกได้ว่านำภัยมาให้เขานะคะ ก็คือ เขาฝันว่า พระอาทิตย์ พระจันทร์ และดวงดาว สิบเอ็ด ดวง ก็ได้โน้มลงมาหาตัวเขานะคะ ซึ่งเขาได้เอาความฝันเนี่ยไปเล่าให้พ่อฟังนะคะ ซึ่งพี่น้องก็ได้ยินนะคะ คือพ่อเขาก็รู้เลยนะคะว่า ต่อไปเนี่ย โจเซฟเนี่ยเขาจะเป็นคนใหญ่คนโต แม้แต่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็ต้องสีโลลาบให้กับ ความยิ่งใหญ่ของโจเซฟนะคะ คือเดิมทีเขาเป็นลูกรักอยู่แล้วนะคะ พี่น้องก็หมั่นไส้อยู่แล้ว พอมาฝันว่าจะเป็นใหญ่เป็นโตจะได้ทุกอย่างไป แม้กระทั่งพ่อแม่ก็ต้องเคารพเขาอะไรเงี้ย พี่น้องก็ยิ่งจงเกลียดจงชังไปอีกนะคะ พอจงเกลียดจงชังอ่ะ ก็ เลยนำภัยมาอย่างที่บอกนะคะ มันมีอยู่วันนึงค่ะ จุดเปลี่ยนของชีวิตโจเซฟเนี่ย คือตอนที่เขาอายุประมาณสิบเจ็ดเนี่ยคือด้วยอาชีพสมัยนั้นก็คือจะเลี้ยงแกะอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลี้ยงแกะทำไร่ทำนา พี่น้องอ่ะก็ไปเลี้ยงด้วยกันใช่ไหมคะ ทั้งหมดทั้งทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย เบนจามินไม่ไม่ได้ไป เพื่อที่จะหลอกให้โจเซฟไปที่ที่แบบสามารถทำร้ายโจเซฟได้นะคะ พี่น้องทั้งสิบคนนี้ออกอุบาย แล้วเดิมทีอ่ะเขาจะฆ่านะคะ เขาจะฆ่าน้อง เขาจะฆ่าโจเซฟ แต่ว่าก็มีพี่คนนึงที่ทำไม่ลงอะค่ะ ก็เลยก็เลยบอกพี่น้องทุกคนว่า เฮ้ยไม่ต้องฆ่าหรอก แทนที่จะฆ่าเขาก็เลยผลักโจเซฟลงไปในบ่อร้างที่แบบลึกนะคะ บ่อบ่อร้างที่แบบผลักลงไปเนี่ย ถ้าไม่มีใครมาช่วยก็ต้องตายอยู่ดีนี่นะคะ เสร็จแล้ว พอพวกพี่น้องอ่ะผลักโจเซฟลงไปในบ่อร้างแล้วนะคะ พวกพวกพี่น้องทั้งสิบคนอ่ะก็ออกไปจากที่ตรงนั้นนะคะ เสร็จแล้วพี่คนโตก็ได้บังเอิญเห็นค่ะ บังเอิญเห็นคาราวานที่จะเดินทางไปอียิปต์ผ่านมา ก็เลยพูดกับน้องๆขึ้นมาว่า เออ ถ้าเราฆ่ามันไปอ่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลยนะ ดังนั้นอ่ะ เราขายให้มันไปเป็นทาสกับพวกที่คาราวานนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ไม่สนใจแล้วว่าน้องจะเป็นจะตายนะคะ เขาก็รอให้มีคาราวานอ่ะผ่านมา แล้วก็คาราวานอ่ะก็ได้ซื้อน้องไปเป็นทาสจริงๆนะคะ คราวเนี้ยไอคนที่มากับคาราวานเนี่ย หัวหน้าคาราวานเนี่ยก็เป็น ซึ่งต่อมาก็คือเป็นนายของของโจเซฟนะคะ เพราะโจเซฟไปเป็นทาสเขา ซึ่งคนเนี้ยหน้าเขามีหน้าที่ที่อียิปต์อ่ะ คือเขาเป็นหัวหน้าองครักษ์ของฟาโรห์นะคะ พอโจเซฟอ่ะไปอยู่บ้านเขานะคะ ไปอยู่ที่อียิปต์นะคะ โจเซฟก็เรียกได้ว่าเป็นทาสชั้นดีค่ะ พอเข้าบ้านเขาปุ๊บเนี่ย บ้านเขาก็แบบมีแต่ความเจริญงอกงามค่ะ ซึ่งนายทาสคนนี้เขาก็รู้เลยนะคะว่าโจเซฟเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าอ่ะโปรดนะคะ ดังนั้นอ่ะนายทาสคนนี้เขาก็ไว้ใจค่ะ มอบหมายอำนาจในบ้านนะให้กับโจเซฟ เซฟก็คือจัดการทุกอย่างได้ในบ้านนะคะ คราวนี้ด้วยความที่โจเซฟเริ่มเป็นหนุ่มนะคะ ตอนที่เขาช่วยมาจากจากบ่อร้างเนี่ย โจเซฟอายุสิบเจ็ด คราวนี้พอเริ่มเป็นหนุ่มก็รูปหล่อไงคะ คนที่พระเจ้าประทานพรให้เนาะ ก็คือจะทั้งรูปหล่อทั้งมีความสามารถทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด คราวนี้ปรากฏว่าเมียของนายดันอยากได้นะคะ คราวนี้อยากได้เพราะโจเซฟเขาหล่อเขาหนุ่ม ก็พยายามค่ะล่อลวง ล่อลวง พยายามล่อลวง พยายามแบบเอ่ออ่อยสุดฤทธิ์นะคะ แต่ว่าโจเซฟเขาก็พยายามเลี่ยงแบบเขาไม่เล่นด้วยนะคะ เนื่องจากว่าด้วยความที่เขาอ่ะมีจิตใจที่ดีนะคะ จะไม่ทำอะไรที่แบบผิดไปจากที่พระเจ้าได้สอนไว้อะไรเงี้ยนะคะ ก็แต่เขาก็พลาดค่ะ มันมีวันหนึ่งที่เขาพลาด ก็คือเขาอ่ะก็ไปทำงานบ้านปกตินะคะ แต่ปรากฏว่า ลืมไปค่ะ ลืมไปว่าในบ้านนั้นอ่ะ วันนั้นที่เขาเข้าไปในในบ้านอ่ะ มันไม่มีทาสผู้ชายคนอื่นอยู่ด้วยเลย คือในบ้านอ่ะมีแค่เมียของนายนะคะ กับตัวเขาอยู่กันแค่สองคน ตรงเนี้ยทำให้ เมียของนายเขาที่อยากได้เขาอยู่แล้วอ่ะฉวยโอกาสที่จะแบบมาแตะเนื้อต้องตัวอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้โจเซฟเล่นด้วย แต่คราวนี้พอโจเซฟไม่เล่นด้วยนะคะ ผู้หญิงอ่ะเขาก็เลย แกล้งแสดงอะค่ะว่าเอ้ยโจเซฟเนี่ยเข้ามาลวนลามเขาถึงในบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบตะโกนโวยวายขึ้นมา ทำให้ทาสคนอื่นๆที่อยู่แถวๆนั้นอ่ะ ก็คือวิ่งเข้ามาลุมอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าโจเซฟหนีไปได้นะคะ หนีไปได้ แต่ว่าสิ่งที่ผู้หญิงอ่ะคว้าไว้ได้ก็คือเสื้อผ้าของโจเซฟ มันก็เลยยิ่งดูสมจริงค่ะ ในสิ่งที่เขากล่าวหาโจเซฟนะคะ คราวเนี้ยพอนายกลับมาเนี่ย เลยส่งโจเซฟอ่ะเข้าไปขังในคุกนะคะ ไปคุกคุกหลวง แต่ว่าพอไปอยู่ในคุกอ่ะก็ปรากฏว่า คนคุมคุกอ่ะก็ เอ็นดูเกิดแบบ ไว้ใจโจเซฟอีกนะคะ ให้โจเซฟอ่ะดูแลนักโทษคนอื่นๆ อย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ ในระหว่างที่โจเซฟเข้าไปติดคุกเนี่ย มันก็มีคนของฟาโรห์อ่ะสองคนนะคะ เข้ามาติดคุกด้วยกัน คือคนที่หนึ่งอ่ะทำหน้าที่เป็นคนถวายเครื่องดื่มให้กับฟาโรห์นะคะ แล้วก็คนที่สองอ่ะเป็นหัวหน้าคนอบขนมนะคะ ที่อยู่ในวังเหมือนกัน ซึ่งสองคนนี้ได้ทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ฟาโรห์กลิ้วก็เลยถูกส่งมาติดคุกนะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ โจเซฟก็เข้าไปเจอแบบว่า เอ้ยสองคนนี้ทำไมมันน่าน่าเศร้าสร้อยจังเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วสองคนนี้เขาก็เลย เล่าว่าเขาอ่ะฝัน ซึ่งเป็นฝันที่ทำให้เขา ไม่แน่ใจในอนาคตเขานะคะ แบบฝันที่แบบ เอ๊ะมันดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยเขาเขาแปลไม่ได้นะคะ โจเซฟก็เลยบอกว่าอ่ะลองเล่าให้ฉันฟังดิ ที่แปลไม่ไม่ใช่ฉันนะ แต่เป็นพระเจ้าแต่ลองเล่ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคราวนี้สองคนนี้ก็เลยเล่าความฝันให้โจเซฟฟังนะคะ คนคนแรกนะคะ คือคนที่ถวายถวายเครื่องดื่มเนี่ย ถวายเครื่องดื่มให้กับฟาโรห์เนี่ยเขาก็ได้เล่าว่า เขาอ่ะฝันเห็นเถาองุ่นนะคะ สามเถานะคะ ได้เลื้อยเลื้อยมานะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ เลื้อยไปด้วยออกดอกออกลูกไปด้วย แล้วก็กลายเป็นองุ่นนะคะ แล้วเขาอ่ะพอเห็นลูกองุ่นอ่ะเขาก็เอามือนะคะ บีบองุ่นใส่แก้วไวน์ของฟาโรห์เสร็จแล้วเขาก็ได้ประคองแก้วไวน์ที่บีบองุ่นสดๆนั้นนะคะ ให้กับฟาโรห์ถึงถึงมือฟาโรห์นะคะ อันนี้คือความฝันของเขา คราวนี้ คนที่สองนะคะ ที่เป็นหัวหน้าคนอบขนมปังเนี่ยเขาก็ เล่าเหมือนกันว่าอ่ะเขาก็ฝันว่าเขาอ่ะได้ ถือตะกร้าสามใบนะคะ วางไว้บนหัวอย่างนี้นะคะ วางไว้บนหัวสามใบ เต็มไปด้วยขนมปังอบใหม่แล้วในความฝันนะก็คือมีนกอ่ะมาจิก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 ขนมปังที่อยู่ในตะกร้าบนหัวเขานะคะ คราวนี้สิ่งที่โจเซฟตีความนะคะก็คือว่าไอคนที่ถวายเครื่องดื่มให้ ฟาโรห์อ่ะ อีกสามวันอ่ะฟาโรห์อ่ะ จะมาเรียกกลับไปรับตำแหน่งเหมือนเดิมนี่คือคนนี้จะรอด ส่วนคนที่ฝันว่านกจิกขนมปังในตะกร้านะคะก็คืออีกสามวันอ่ะจะถูกประหาร อันนี้คือสิ่งที่โจเซฟทำนายนะคะแล้วโจเซฟอ่ะเขาก็ได้กำชับไว้กับคนที่ถวายเครื่องดื่มนะคะว่าเออเนี่ยถ้าสิ่งที่เราทำนายอ่ะเป็นจริงอย่างที่เราบอกนะ พอท่านได้ออกไป รับใช้ฟาโรห์เหมือนเดิมแล้วอ่ะ เราอ่ะจะขอรบกวนท่านน่ะให้ท่านน่ะเล่าเรื่องที่เราทำนายฝันให้ท่านน่ะให้ฟาโรห์ฟังหน่อยเนี่ยนะคะเขาก็ โจเซฟก็มีความหวังว่าถ้าเล่าเนี่ย ฟาโรห์อ่ะจะจะได้เมตตานะคะแล้วก็ให้เขาอ่ะออกจากคุกเนี่ยสามวันผ่านไปนะคะก็คือคนที่เป็นหัวหน้าอบขนมเนี่ย ก็ถูกประหารจริงๆแล้วก็คนที่ถวายเครื่องดื่มเนี่ยก็ถูกฟาโรห์เรียกกลับไปจริงๆแต่พอ ถูกเรียกกลับไปแล้วปรากฏว่าลืมค่ะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยคุยกับโจเซฟที่โจเซฟเคยบอกไว้ที่ขอร้องไว้นะคะว่าตัวเองรอดแล้วก็รอดไปแล้ว แล้วก็ผ่านไปค่ะสองปีเต็มๆนะคะที่โจเซฟอ่ะเขาต้องอยู่ในคุกใช่ไหม พอเขาต้องอยู่ในคุกอ่ะ มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ ทำให้ เขาอ่ะจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าฟาโรห์จริงๆนะคะก็คือว่าฟาโรห์ได้มีนิมิตฝันขึ้นมาที่ ไม่มีโหราศาสตร์คนไหนเลยที่ตีความความฝันนี้ได้นะคะซึ่งสิ่งที่ฟาโรห์ฝันน่ะ ก็คือ ฝันสองครั้งนะคะ ฝันครั้งแรกอ่ะฝันว่าท่านน่ะได้เสด็จไปเหมือนแบบ เดินเล่นนะคะอยู่ตรงแม่น้ำไนล์ริมแม่น้ำไนล์ซึ่งอียิปต์เนาะมันก็จะมีแม่น้ำไนล์ใช่ไหมคะ แล้วเห็นวัวนะคะเจ็ดตัวนะคะเป็นวัวที่ สุขภาพดีมากเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะซึ่งมันก็กำลังกินหญ้าอยู่นะคะมีความสุขนะคะ เสร็จแล้วทันใดนั้นนะคะก็มีวัวมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นวัวแบบว่าผอมแกลนแบบ ugly นะคะเขาบอก ugly เลยคือแบบขี้เหร่น่ากลัวเลยนะคะก็มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มากินวัวอ้วนเจ็ดตัวนี้ไปนะคะแล้วทั้งที่มันกินไปแล้วนะคะมันก็ไม่ได้ดูอ้วนขึ้นดูเต่งตึงขึ้นนะคะก็เนี่ยคือฝันครั้งแรกแล้วท่านก็ ตื่นนะคะแล้วก็ฝันอีกครั้งที่สองค่ะในในวันถัดถัดมานะว่า เห็นรวงข้าวเจ็ด รวงที่สวยอุดมสมบูรณ์ในขณะที่เห็นนั้นน่ะ ก็มีรวงข้าวอีกเจ็ดรวงนะคะที่แบบ ง่อยเปลี้ยค่ะคือเหมือนกับว่ามันถูกโรคระบาดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็ได้มากินรวงข้าวที่มันที่สวยงามนั้นไปนะคะแล้วก็อาการเหมือนกับวัวเมื่อกี้คือถึงแม้มันจะกินไปแล้วมันก็ยังขี้เหร่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะท่านก็ฝันอย่างนี้แล้วก็พยายามหาโหรนะคะมาแบบตีความให้อย่างเงี้ยก็ไม่มีใครในในอียิปต์อ่ะก็ไม่มีใครแบบตีความได้ แล้วคราวนี้ ไอคนที่ถวายเครื่องดื่มนะคะก็เลยนึกได้ว่าเฮ้ยมันยังมีเด็กหนุ่มคนนึงนะคะที่เคยทำนายฝันให้เราตอนที่เราติดคุกไง ก็เลยทูลฟาโรห์ไปตามนั้นนะคะฟาโรห์ก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยว เรียกเด็กหนุ่มคนนั้นมามาลองแบบทำนายความฝันให้เราฟังโจเซฟอ่ะก็เลยถูกให้ออกมาจากคุกเพื่อจะมาทำนายฝันดังนี้นะคะแล้วเขาก็ตีความหมายว่า ทั้งสองความฝันน่ะจริงๆมันคือความฝันเดียวมันคือสารเดียวนะคะสารนั้นคืออะไรสารนั้นคือเป็นสารที่บอกว่า อีกเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ย อียิปต์เนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองมากข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ก็เหมือนกับวัวอ้วนใช่ไหมคะแล้วพออีกเจ็ดปีหลังจากนั้นน่ะนับตั้งแต่ปีที่แปดจนถึงสิบสี่ สิบห้าเนี่ย อียิปต์ก็จะ กลับกันเลยค่ะกลับเหตุการณ์กันเลยนะก็คือจากจากเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์นะก็จะคือแห้งแล้งแล้วก็จะมีโรคระบาดนะคะจะไม่มีอาหารที่จะแบบผลิตได้เลยปลูกเพาะปลูกอะไรไม่ได้คือจะแห้งแล้งมากนี้นะคะ โจเซฟเนี่ยเขาก็เล่าให้ให้ฟาโรห์ฟังตามนี้นะคะฟาโรห์ก็เลยก็เลยประทานรางวัลว่าโอเคงั้นออกจากคุกงั้นออกจากคุกเสร็จแล้ว ก็เลยมอบอำนาจนะคะการจัดการแบบพวก ข้าวปลาอาหารในท้องพระคลังเนี่ยให้กับโจเซฟนะคะแล้วหลังจากนั้นอ่ะโจเซฟคือมันก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เขาบอกว่าอียิปต์มันก็เฟื่องฟูมากแล้วก็มีอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ โจเซฟเขาก็เลยได้รับความไว้วางใจมากถึงขั้นกับ ถูกแต่งตั้งให้เป็นขุนนางชั้นสูงเลยนะคะคือแบบว่าถ้ารองจากฟาโรห์เป็นโจเซฟเลยเป็นประมาณนี้เลยนะคะเวลาผ่านไปค่ะคือในช่วงนั้นโจเซฟก็มีการจัดการค่ะว่าเออทุกส่วนที่มีรายได้อะไรเงี้ยก็ต้องเอาแบ่งส่วนหนึ่งมาให้ท้องพระคลังอะไรเงี้ยเพื่อจะเก็บสมบัติไว้แล้วสมบัติของก็มาเป็นของโจเซฟเองด้วยบางส่วนแล้วก็เข้าท้องพระคลังด้วยบางส่วนนะคะ อ่ะเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์ผ่านไปคราวเนี้ยไอ้เจ็ดปีหลังเนี่ยที่มันไม่มีความอุดมสมบูรณ์เลยอ่ะปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะอียิปต์เท่านั้นที่แบบแห้งแล้งนะคะแต่มันคือแบบเป็นทั้งโลกแล้วคราวนี้เมืองคานาอันเนี่ยที่ที่พี่น้องที่พ่อเขาอยู่ที่เป็นบ้านเกิดของโจเซฟเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ แล้วเมื่อทุกคนนะคะที่เป็นพื้นที่แถวนั้นอ่ะเขาได้ยินใช่ไหมว่าที่อียิปต์อ่ะยังมีอาหารอยู่ยังมีแบบ ของที่จะแบบขายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมีคนหลั่งไหลค่ะจากทั่วสารทิศในแถวแถบนั้นก็คือก็มาติดต่อซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยกับกับโจเซฟแล้วก็กับอียิปต์นะคะแล้วมันก็ถึงคราวค่ะถึงคราวที่ พี่น้องของเขาอ่ะ ต้องเดินทางมาอียิปต์ค่ะเพราะว่าอาหารหมดบ้านแล้วไงอาหารหมดบ้านแล้วคือพ่อก็แก่แล้วนะคะคือจาคอบก็คือแก่แล้วเนาะเพราะเหมือนกับมันผ่านไปหลายเป็นแบบสิบกว่าปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วคนสมัยก่อนเขาก็จะมีบริวารเยอะอาหารมันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะดังนั้นพวกพี่น้องอ่ะก็เลยจำเป็นต้องมาอียิปต์นะคะพอมาอียิปต์เนี่ย ครั้งแรกเลยก็คือไปที่บ้านของโจเซฟนี่แหละเหมือนไปเข้าเฝ้าอะค่ะเพราะว่าเหมือน ฟาโรห์เขาก็ให้อำนาจใช่ไหมโจเซฟเป็นคนจัดการทุกอย่างก็ไปเข้าเฝ้าไปติดต่อขอซื้อแบบพวกอาหารพวกข้าวพวกธัญพืชอะไรเงี้ยนะคะครั้งแรกเนี่ยที่เขาไปเจอกันเนี่ยก็ด้วยสภาพที่แบบ ตอนนั้นโจเซฟคือเป็นขุนนางชั้นสูงแล้วใช่ไหมคะพี่น้องทั้งสิบคนเนี่ยคือไปไปหมดเหลือแค่เบนจามินอ่ะเขาอยู่บ้านกับพ่อเพราะเขาเป็นลูกคนเล็กเขาอยู่บ้านกับพ่อ แล้วพี่น้องทั้งสิบคนก็คืออารมณ์เข้าเฝ้าชนชั้นสูงก็ต้องหมอบคำนับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นแล้วด้วยความที่โจเซฟตอนนั้นคือเขาเป็นคนอียิปต์เต็มตัวแล้วนะเขาพูดภาษาอียิปต์เขาแต่งตัวเหมือนคนอียิปต์อย่างเงี้ยก็พี่น้องก็ไม่มีเขาเลยค่ะว่าเอ้ยอันนี้คือน้องเราเว้ยอันนี้คือโจเซฟเว้ยที่เราเคยแบบ อยากจะฆ่ามันอะไรเงี้ยแต่ว่าโจเซฟอะพอเห็นหน้าพี่น้องเนี่ยคือรู้เลยพี่น้องกูมาแล้ว แต่ว่าพยายามเก็บอาการค่ะพยายามเก็บอาการว่าแบบเออแต่ไม่ให้เขารู้อะว่าเป็นว่าเป็นเราอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะแบบถามนะคะถามว่าพ่อของพวกเธอเธออะยังมีชีวิตอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็คิดถึงพ่อใช่ไหมคะแล้วก็ที่บ้านเธอ มี มีพี่น้องอีกหรือเปล่านะคะคือโจเซฟเขาก็ถามว่าคือเขาก็อยากถามถึงน้องชายที่เป็นเป็นแม่เดียวกันนั่นแหละคือเบนจามินนะคะว่ายังยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ายังอยู่ดีหรือเปล่านี่นะคะคือเขาก็ถามอย่างนี้นะคะแล้ว เขาก็ได้ให้ธัญพืชกลับไปนะคะธัญพืชกลับไปแต่ว่าความแปลกก็คือว่า คือจริงๆอ่ะพวกพี่น้องอ่ะเขาเขาเตรียมเงินมาเพราะว่าบ้านเขาก็ไม่ได้จนเนาะที่ที่คานาอันน่ะบ้านเขาก็ไม่ได้จนเขาเป็นลูกจาคอบเนาะ แล้วเขาก็เตรียมเงินมาแต่ว่าจริงๆอ่ะคือเงินเนี่ยจะเอามาซื้อธัญพืชกับกับ โจเซฟกับฟาโรห์ใช่ไหมแต่ว่าพอกลับไปเนี่ยนอกจากจะได้ธัญพืชเต็มกระสอบแล้วเนี่ยดันได้เงินที่ตัวเองตั้งใจจะมาซื้อซื้อจากซื้อของอ่ะกลับไปด้วยนะคะซึ่งพวกนี้ก็ตกใจนะคะตกใจว่าเฮ้ยเงินเนี่ยใครเล่นตลกนะที่แบบเอาเงินกลับมาใส่อย่างนี้อีก เดี๋ยวแบบท่านท่านหมายถึงหมายถึงโจเซฟนะคะที่อยู่ในบทบาทของผู้แทนพระองค์แล้วเนี่ย ถ้ารู้อ่ะจะหาว่าเราเล่นไม่ซื่อนะคะพวกพี่น้องทั้งสิบคนเนี่ยก็กังวลใจแล้วพอกลับถึงบ้านก็รีบเล่าให้พ่อฟังนะคะว่าเฮ้ยคนผู้แทนพระองค์อ่ะ ถามอะไรแปลกๆอ่ะถามว่าพ่อเรายังอยู่ไหมถามว่าน้องคนเล็กเราเป็นแบบเรายังมีพี่น้องคนอื่นอยู่อีกไหมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ มีเงินกลับมาที่ปากถุงอีกอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้ก็กลัวเนาะเพราะว่าแบบเขาคือแบบ ผู้แทนพระองค์ก็กลัวจะหาว่าแบบเราขโมยกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็เล่าให้พ่อฟังแล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไปค่ะ จนกระทั่งอาหารหมดนะคะพ่อก็เลยบอกว่าเออต้องไปอีกนะต้องไปอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วพวกนี้ก็ถึงได้เล่าให้พ่อฟังนะคะว่า ถ้าจะไปอีกอ่ะคือต้องเอาเบนจามินไปด้วยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่โจเซฟอ่ะเขาได้ให้เงื่อนไขไว้ว่าถ้า จะ มาให้เขาเจอหน้าอีกอ่ะจะต้องพาน้องคนเล็กมาด้วยนะคะเพราะว่าเขาคือโจเซฟเขาเป็นคนฉลาดเขาพยายามจะใส่ร้ายพวกพี่น้องนะคะเพื่อจะให้จนมุม เพราะว่าเขาอ่ะอยากจะเห็นหน้าน้องชาย สิ่งที่เขาใส่ร้ายคือเขาจะว่าเออเนี่ยพวก you มาเป็น spy หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเพื่อพิสูจน์ความจริงใจ you ต้องเอาน้องชายมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนแรกพ่อก็แบบ ไม่อยากให้มาค่ะจาขอบเนี่ยเขาเหลือลูกอยู่คนเดียวแล้วไงที่เป็นเมียที่เขารักนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าลูกคนนี้เป็นอะไรไปอีกคนอ่ะ เขาอ่ะ เขาต้องแบบเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะคะเขาก็บอกงี้ เพราะว่าเขาได้เสียไปคนนึงแล้วคราวนี้พอจะเอาเบนจามินไปเนี่ยไปอียิปต์ด้วยกันเนี่ยกับพวกพี่น้องใหญ่ๆเนี่ย พ่อก็แบบว่าเออแบบเออฉันฉันทนไม่ได้หรอกนะฉันแบบไม่สามารถอยู่ได้ถ้าเกิดแบบลูกคนเล็กเป็นอะไรไปอีกเนี่ยค่ะ แต่ว่าอาหารมันหมดแล้วไงคะด้วยความที่บริวารเขาก็เยอะใช่ไหม เขาก็คือมันทนทนความแบบหิวโหยไม่ได้แล้วอ่ะดังนั้นก็เลยบอกว่าเอาโอเค ให้ไปก็ไปด้วยที่ลูกลูกคนโตของเขาเนี่ยชื่อ จูดาเนี่ยนะคะบอกว่ารู้ว่าพ่อแบบเสียไปคนนึงแล้วพ่อรักรักน้องมากอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าแบบผมมาปกป้องน้องไม่ได้อ่ะแบบ ก็จะขอไม่กลับมาเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะก็เออต้องต้องไปอะไรเงี้ยนะคะคราวนี้เขาก็เลยไปนะคะก็คราวนี้ก็เอาเงินเงินที่ได้คืนมาคราวที่แล้วแล้วก็เงินใหม่นะคะเงินที่จะเอาไปซื้อของใหม่เนี่ยกลับไปนะคะซึ่งซึ่งตอนนั้นก็คือแบบผ่านแบบหลายหลายหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีไปแล้วค่ะก็เลยกลับไปที่อียิปต์อีกครั้งนึงคราวนี้ รอบเนี้ยโจเซฟอะเขาได้เห็นน้องเขาแล้ว เขาก็ดีใจมากค่ะดีใจแต่ว่าคือยังไม่แสดงออกไงว่าเราอะเป็นเป็นพี่น้องของพวกนี้เพราะก็ให้เอาแบบเสบียงเอาอะไรกลับไปอีกนะคะแล้วเขาก็ออกอุบายนะคะว่า ให้หัวหน้าพ่อบ้านของเขาเนี่ย ได้เอาถ้วยเงินนะคะถ้วยเงินที่เขาแบบใช้กินดื่มซึ่งสมัยนั้นมันคงเป็นของแพงเอาถ้วยเงินเนี้ย แอบใส่ถุงของเบนจามินนะคะแล้ว เขาก็แต่งแต่งแบบสคริปต์เลยนะเขียนสคริปต์ไว้ว่าแอบใส่ตอนกลางคืนนะก่อนที่พวกมันจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอพวกนี้เดินทางไปได้ครึ่งทางแล้วพวกพ่อบ้านเนี่ยก็ถูกสั่งให้ไปรื้อค้นนะคะว่าถ้วยเงินของผู้แทนพระองค์เนี่ยหายเขาก็มีชื่อมีชื่ออียิปต์อยู่นะคะแต่จำไม่ได้บอกเนี่ยหายนะแบบ กำลังตามหาตัวว่าใครเป็นคนเอามาอะไรเงี้ยว่าพวกเธอได้เอามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพี่น้องเขาอ่ะก็มั่นใจมากเลยว่าโอ้ยท่านเมตตากับเราขนาดนี้ พวกเราอ่ะไม่เอาแน่ๆแต่ถ้าเจอว่าใครที่เป็นคนเอาอ่ะแบบคนนั้นอ่ะต้องยอมเป็นทาสของของท่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะคือพี่น้องเขาแบบก็เสียงแข็งเพราะเขาก็ไม่ได้เอาไงเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่ารื้อค้นรื้อค้นไปปรากฏว่าอยู่ในถุงของเบนจามินนี่เป็นแผนของโจเซฟเลยนะคะว่าอยากให้น้องอ่ะได้ไปอยู่ด้วยกันที่อียิปต์คราวนี้ ทุกคนทั้งสิบคนเนี่ยก็เลยต้องกลับไปหาโจเซฟอีกครั้งหนึ่งซึ่งพอครั้งเนี้ย โจเซฟอ่ะเขาก็แบบ แบบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามัน emotional แหละก็เลย ได้บอกให้ทุกคนที่เป็นคนอียิปต์ออกจากห้องนี้ไปซะแล้วเหลือแค่เขากับพี่น้องนะคะแล้วเขาก็ได้เปิดเผยตัวว่า เออพวกยูจำฉันไม่ได้เหรอเนี่ย แล้ว พวกพี่น้องก็ stun ค่ะ stun ว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจเซฟตัวจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยซึ่งโจเซฟบอกว่าใช่ฉันยังมีชีวิตอยู่นะพี่ๆอะไรเงี้ยฉันยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยแล้วพวกพี่น้องก็เหมือนกับว่า เข่าทรุดอะค่ะสำนึกผิดแล้วก็กลัวด้วยกลัวด้วยเพราะว่าแบบคือทำน้องไว้เยอะไงทำถึงถึงขั้นจะให้ตายใช่ไหมคะพวกพี่น้องก็แบบว่าขอโทษอะไรเงี้ยก็แบบขอโทษสำนึกผิด โจเซฟเขาก็ แบบบอกเลยนะคะเขาบอกตอนนั้นเลยว่า ซึ่งซึ่งอันนี้แหละที่ที่เป็นใจความที่อยากมาเล่าค่ะโจเซฟเขาก็บอกว่า เออแบบเขาอ่ะไม่ถือโทษโกรธพี่ๆเลยนะคะ เขาไม่ถือโทษโกรธพี่ๆเลยเขาบอกว่าสิ่งที่แบบทั้งสิบคนทำอ่ะคือมันเลวร้ายมากเลวร้ายจริงๆคือแบบกูเป็นพี่น้องมึงอ่ะแล้วแบบ เพื่อด้วยความอิจฉาคือมึงจะทำกูถึงแบบให้กูตายอ่ะแล้วก็แบบขายกูมาเป็นทาสอียิปต์อย่างเงี้ยกูแบบจะเป็นจะตายกูยังไม่รู้เลยอะไรเงี้ยนะคะในตอนนั้นนะเขาก็รู้สึกว่าเออเขาแบบทุกข์ทรมานพี่น้องทำกับเราอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่โกรธแล้วเพราะอะไรเขาบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายใช่ไหมคะที่สิบคนนั้นทำอ่ะแต่เขาบอกว่ามันเป็นประสงค์ของพระเจ้าคือประสงค์ของพระเจ้านะคะที่จะให้เขาอ่ะได้มาเป็นทาส ได้เขาได้มาติดคุกให้เขา เอ่อได้ทำนายความฝันให้เขาได้ เป็นคนใหญ่คนโตเพื่อที่จะช่วยชีวิตคนอื่นอีกมากมายนะคะเพราะถ้าไม่มีเขาอ่ะอียิปต์ก็คงไม่มีอะไรกินอ่ะแล้วก็คนหลายๆประเทศที่ต้องมาซื้ออาหารจากเขาเนี่ยก็คงไม่ก็คงอดตายกันหมดถ้าไม่มีการวางแผนจากเขาดังนั้นเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่พวกท่านได้ทำแต่มันเป็นประสงค์ดีของพระเจ้าอันนี้คือสิ่งที่เขาได้บอกพี่น้องไปซึ่งพี่น้องก็แบบสำนึกผิดขั้นสุดอะค่ะว่าพอสุดท้ายอะพอปรับความเข้าใจกันเสร็จอะเขาก็เลยไปรับพ่อมานะคะเอาเกวียนเอาอะไรไปรับพ่อซึ่งฟาโรห์เขาเอ็นดูอยู่แล้วไงพอเขารู้ว่าเฮ้ยโจเซฟมีครอบครัวอยู่ที่คานาอันเขาก็โอเคให้รับมาแล้วก็ให้เมืองอยากอยู่เมืองไหนอยากอยู่ที่ตรงไหนเอาเลยนะคะให้เลยก็จบลงแบบ happy ending นะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือเราอะ อยากจะมาเล่านะคะเพราะว่า ตัวเราเองนะเราไม่รู้ว่าคนอื่นอะเป็นยังไงนะแต่เรารู้สึกว่าพอเราเป็นเป็นชาวพุทธอะการให้อภัยของเราอะมันมันไม่ได้ลึกซึ้งอะแต่ว่าอย่างคริสเตียนอะเขามองมองทะลุไปเลยว่าโอ้ยเหตุการณ์ที่ใครมาทำนั่นทำนี่ให้เราอะคือมันเป็นประสงค์ดีของพระเจ้าเว้ยบางคนอะคือโตมาขนาดนี้มันมีอยู่แล้วแหละไอ้คนที่แบบ โกงเราทำร้ายเราคือในช่วงเวลานั้นน่ะโจเซฟตอนที่เขาติดคุกอ่ะเขาคิดอย่างนี้ไม่ได้หรอกเอาจริงแต่พอแบบ สุดท้ายแล้วอ่ะดันได้ดิบได้ดีอ่ะแล้วเขาแบบยิ่งใหญ่มากอ่ะในสิ่งที่เขาตกผลึกว่าโหเรื่องที่พี่น้องทำนี่แหละกูถึงได้ดีขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยชอบมันมากแล้วเราก็ชอบจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า เราว่ามันลึกซึ้งอ่ะมันให้กำลังใจดีอ่ะก็ประมาณนี้นะโจเซฟเนี่ยซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคือมันมีประธานาธิบดีของอเมริกานะชื่อประธานาธิบดีรูสเวลต์อ่ะเขาบอกว่า ในเนี้ยในไบเบิลเนี่ยไม่มีทุกคำตอบแหละเออเขาบอกให้ไปอ่านดูแบบมีมีทุกคำตอบนะคะซึ่งถามเราว่าเราอ่านแล้วเราได้คำตอบทุกอย่างไหมเราว่ามันเชิงอุปมาอุปไมยอ่ะมันอ่านแล้วแบบมันไม่ล้าสมัยจริงๆนะแล้วไอ้ที่กังวลว่าเฮ้ยเราเป็นคนพุทธอ่ะแล้วเราอ่านไบเบิลอะไรเงี้ยคือโอ้ยอย่าไปคิดมากค่ะไอ้การอ่านแบบสิ่งที่คนเป็นพันพันปีเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเออชีวิตใครแม่งก็ลูปนี้แหละเออแล้วชีวิตคนมันก็ไม่ได้ยาวด้วยนะคะก็ลองลองดูค่ะลองลองฟังเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่มันให้กำลังใจดูนะคะอยากจะให้ทุกคนสู้ๆเนาะถ้าเกิดแบบเออพอจะช่วยได้พอจะบรรเทาทำให้แบบฟีลกู๊ดขึ้นอีกสักนิดนึงอะไรเงี้ยก็ก็จะแฮปปี้แล้วนะคะสำหรับการเล่าเรื่องยาวๆในวันนี้นะคะก็น่าจะเท่านี้เนาะวันนี้เป็นคลิปแรกที่ออกมาเล่าแบบเต็มๆเลยอะไรเงี้ยก็ก็ลองดูค่ะถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้เนาะวันนี้ก็ต้องสวัสดีก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ